สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภที่น่ารักทุกคนนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่อง Tarot Oracle นางฟ้าทิพย์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทราบลัคนาเกิดยึดเป็นลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดดูเป็นราศีได้เช่นเดียวกันสำหรับราศีพฤษภเกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยด้วยไพ่ <laughs> ทิพนาคานะคะ วันนี้เป็นการดูดวงในหัวข้อดาวเกตย้ายนะคะ ทิพย์ทำงานช้าต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะเพื่อนๆดาวแบบย้ายเป็นกระจุกกระจุกทิพย์ก็พยายามจะทำ <laughs> แต่ไม่ทันนะคะดาวพระเกตย้ายยกเข้าสู่ในภพเรือนกรกฎเป็น ภพเรือนสหัชชะนะคะเพื่อนๆภพเรือนสหัชชะซึ่งเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างหรือการสื่อสารกันหรือเกี่ยวกับยวดยานพาหนะร่วมด้วยก็ได้แต่ดาวเกตอย่างที่รู้กันว่าเสริมสุขเสริมกำลังนะคะเพื่อนๆดาวเกตย้ายตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 มาดูเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับมาดูว่าคุณจะถูกเสริมกำลังในเรื่องใดกันมาดูกันนะคะเพื่อนๆโดยไพ่ทิพย์นาคา เพื่อนๆน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะเพื่อนๆไพ่ธรรมชาติค่ะ ไหนไม่ดีต่อใจเพื่อนๆไม่ต้องรับเอาไปไพ่บอก ราศีและปีนักษัตริย์กับบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับดวงชะตาของคุณร่วมด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยด้วยไพ่ทาโร่ก่อนไพ่ทิพย์นาคานะคะ ขอให้เพื่อนๆน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆอันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปหากเรารู้ว่าสิ่งไม่ดีจะบังเกิดขึ้นเรารู้ก่อนเราจะได้ปลอดภัยก่อนรู้ก่อนเราจะได้ปกป้องก่อนที่ปัญหามันจะเกิดขึ้นรู้ก่อนเราก็สำเร็จก่อนคนอื่นเขานะคะเพื่อนๆเราจะได้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะมาดูกันเมื่อดาวเกตย้ายยกเข้าสู่ในภพเรือนสหัชชะมาดูกันนะคะว่าชะตาชีวิตของคุณเรื่องราวดีๆใดจะบังเกิดขึ้นคุณจะถูกเสริมกำลัง ในเรื่องใดบ้าง โอ้นะคะพลังงานของเจ็ดดาบ เจ็ดดาบ พลังงานของการปัญหาเยอะไหมหรือว่าอาจจะแอบทำในบางสิ่งบางอย่างอาจจะหมายถึงว่างานล้นมือก็ได้นะคะพลังงานเยอะงานมากก็ได้ถ้าใครที่ไม่ได้ทำอะไรสุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวกับการผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจริยธรรมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่ออีก อย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงแล้วกันนะคะเพื่อนๆมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ พลังงานของ The Sun นะคะ โอ้ การเงินของคุณนะคะ ยังอาจไปก็ว่าคุณอาจจะแอบทำอะไรเงียบๆ โดยที่ไม่เปิดเผย แต่อาจจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมจริยธรรมก็ได้ อาจจะหมายถึงงานเยอะ หรือแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของในช่วงเวลานี้ แต่ผลประโยชน์ของคุณเป็น The Sun น่ะ เริ่มเติบโตความรุ่งเรืองทางด้านผลประโยชน์ของคุณน่ะ เริ่มจะเห็นความสดใส ความร้อนแรง เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่จะมี เรียกได้ว่าพระเกตุหนุนกำลังเสริมกำลังในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะเพื่อนสวดมนต์ไหว้พระแล้วเอาให้ทันนะสำหรับพระเกตุสวดมนต์สวดพรการดำรงตนอยู่ในศีลธรรม ยิ่งคุณมีสติมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งพลาดน้อยลงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าถ้ามีสติคุณช่วยเหลือตัวเองได้คุณช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน พลังงานของ Three of Pentacles 3เหรียญ แสดงศักยภาพความสามารถออกมาให้โลกรับรู้เลยว่าคุณเก่งสักแค่ไหนไม่ต้องกักนาทีนี้นะคะ ความฉลาดความสามารถและผนวกกับความที่คุณเองเนี่ย ตั้งอกตั้งใจว่าจะทำมาหากินเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์เกี่ยวกับการเงินของคุณและมันจะได้ตามนั้น เป็นช่วงห่วงเวลาในการมุ่งมั่นในการสร้างฐานะของคุณนะแสดงให้คนอื่นเห็นเลยว่าคุณเอาจริงกับการงานของคุณนะและต่อยอดเรื่องของการเงินของคุณ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้เกี่ยวกับเพื่อนพ้องนี่แหละนะคะเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างพบเลยนี้ที่ดาวพระเกตุทับอยู่นั่นเองต้องแสดงความสามารถออกมานะ แล้วคุณจะได้ถูกเสริมกำลังมาขึ้นไปอีกนะคะ Ace of Pentacles 1เหรียญ จุดเริ่มต้น แต่จุดเริ่มต้นนี้ จุดเริ่มต้นของ การเงินคุณจะได้มาจากอะไร คุณจะได้มาจากเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้าง การเข้าสังคม และได้มาจากคนในครอบครัว ญาติพี่น้องด้วยก็ได้ พลังงานดี แม้กระทั่งว่าคุณเองอาจจะได้โชคลาภจากบ้านร่วมด้วยก็ได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเนาะ เพื่อนๆบ้านอาจจะให้โชคก็ได้นะคะ เพราะเรือนพันธุซึ่งเกี่ยวกับบ้านช่องเรือนชานอาคารสถานที่ แล้ว The Sun น่ะเป็นผลประโยชน์เรื่องของการเงิน แล้วนี่คือการเงินกับครอบครัวกับคนในครอบครัว จะหวังพึ่งใครเพื่อนพ้องก็ได้ ครอบครัวก็ได้นะคะ ได้ผลประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้น แต่คุณจะแอบทำอะไร โอ้ The Lover นะคะ การเริ่มต้นครั้งนี้คุณอาจจะแอบรักใครชอบใครไหม กับตัวตนของคุณเอง เพราะว่าของการแอบซ่อนเร้น หรือว่าแอบทำอะไรบางสิ่งเพื่อคนที่คุณรักหรือเปล่า อาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะกำลังเล็งใครชอบใครอยู่สักคนหนึ่งแล้วนาทีนี้ และพร้อมแล้วที่จะแสดงศักยภาพความสามารถของคุณให้ทุกคนรับรู้ว่าคุณเอาจริงเอาจังกับการที่จะสร้างฐานะเพื่อที่จะมีครอบครัวความรักเนี่ยกับ ถ้าใครที่เป็นคนโสดนะคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งกับการเริ่มต้นไอเดียใหม่สิ่งใหม่ๆ ถ้าใครที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วยังหมายถึงเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารร่วมด้วยตำแหน่งนี้นะคะ เกี่ยวกับความรักที่จะมอบให้แก่กันและกัน ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีนะต่อให้ว่า ลูกหลานก็ไม่กระจองงอแงนะคะ พนักงานหรือว่าบริวารก็ไม่ดื้อรั้นก็ ไม่ทำให้คุณต้องหนักใจ เพราะว่ามีแต่ความรักมอบให้แก่กัน ความเมตตาต่อกัน บางคนมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักกับการเริ่มต้นเลยล่ะนะคะ เริ่มจะ in love แล้วนะคะ โอ้พลังงานของความรักอะ สามารถพลังงานของความรักใครมีความรักอะจะเป็นพลังงานพิเศษที่วิเศษที่สุดที่ว่าไม่รู้แหละพละกำลังน่ะมาจากไหนนักหนาไม่กินข้าวก็ทำงานได้ทั้งวันอะไรแบบเนี้ยโลกสีชมพูทั้งใบมันเป็นพลังงานพิเศษและวิเศษที่เราแบบบางคนอาจจะทำงานเพื่อคนรักอุ้ยทำงานลุยเต็มที่อะไรแบบเนี้ยนะคะประมาณนี้ก็ได้อาจจะแอบทำงานล้นมือเลยเพื่อที่จะเร่งรีบสร้างฐานะแล้วนี่คือเหนื่อยมาก <laughs> เนี่ยก็เป็นภาวะเช่นนั้นจริงๆแล้วคุณน่ะโหม แล้วคุณเหน็ดเหนื่อยพลังงานของภพเรือนที่6คือภพเรือนอริอริคือความเหนื่อยใจความเหน็ดเหนื่อยกายใจของคุณเนี่ยนะคะที่คุณเร่งรีบกับการที่จะทำมาหากินการงานก็ล้นมือคุณเนี่ยนะคะที่คุณแอบทำก็ดีหรือว่าไม่ได้แอบก็ตามแต่อาจเป็นภาวะของการล้นมือและนี่ก็ล้นมือ confirm ว่าใช่จริงๆนะคะภาวะของการแบกรับภาระทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและคุณต้องเร่งรีบในการหาเงินหาทองเนี่ยนะคะหนึ่งแหละเพื่อคนรักสองเพื่อครอบครัว เพื่อทุกอย่างนั่นแหละนะคะเพื่อนๆเนี่ยพลังงานเนี้ยนะคะคุณเองอาจจะต้องเรียนรู้จากการแบ่ง ให้คนอื่นทำบ้างให้คนอื่นรับผิดชอบบ้างถ้าเป็นเรื่องของการงานถ้าคุณรับมาคนเดียวคุณเหนื่อยมากเลยแล้วมันจะทำให้คุณไม่ไหวนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเป็นตัวตนของคุณเองตัวคนเดียวโดยลำพัง เนี่ยโดยไม่อาจที่แบบว่าเป็นเจ้าของกิจการสมมติว่าคุณเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอะอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าคุณเองจะหาเงินแล้วทำทุกอย่างหรือว่าขายอะไรก็ได้นะเพื่อนที่ก็นึกถึงก๋วยเตี๋ยวที่ก็หิวก๋วยเตี๋ยว <laughs> เอาไปเลยนะแม่หมอชอบเส้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยแหละพลังงานของการที่คุณจะต้องรับผิดชอบแต่หากว่า ถ้าเป็นไปได้ว่ามีคนคอยช่วยเรื่องของ การแบกรับเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่คุณต้องให้คนอื่นช่วยด้วยแต่ถ้า มันเป็นไปในเหตุการณ์ที่ว่าคุณอยู่คนเดียวคุณต้องทำทุกอย่างคนเดียวก็อาจจะหมายถึงอะไรจำเป็นสุดคุณก็ต้องทำในสิ่งนั้นแต่เนี่ยคือ คุณจะเหนื่อยมากเพราะคุณจะแบกหมดเลยคุณจะทำทุกอย่างหมดเลยกับคนคนเดียวคุณจะไม่แบ่งเลยเนี่ยนะคะคุณจะโหมบางคนทำงานก็จะหาแบบงานพิเศษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหนักไม่สนขอว่า พลังใจพลังกายดีเนี่ยนะคะมีความรักแรกเนี่ยนะคะแรกเริ่มเนี่ยนะคะพลังงานนี้นะคะอาจจะแบบ <laughs> เริ่มอยากจะมีความรักก็มีพละกำลังเหลือเฟือนะคะ ไม่กักเลยนาทีนี้นะคะ หรือจะทำเพื่อคนรักเพื่อครอบครัวก็ได้ The Fool พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก หรือถ้าเป็นตัวตนของคุณเองก่อนที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยแต่จะอ่านว่าเป็นคนโสดสนิทนะคะแล้วจะเจอกับความรักครั้งแรกเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงพลังงานของคุณเนี่ยไม่ได้ เคยที่จะไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าคือเคยทำแต่งานไม่ได้สนใจหรอกว่าคนรักหรืออะไรจะแบบไหนถ้าเป็นคนโสดสนิทนะคะเป็นพลังงานของสาวน้อยหนุ่มน้อยหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะชิลลันลาสบายๆกับภาวะของการถูกรักโดยการเบิกบานโดยการแบบทำอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้ยังไงก็ได้โดยการเริ่มต้นในตัวตนของคุณเองใช้ชีวิตแบบเนี้ยอิสระนะคะเพื่อนๆเดินทางโดยการ ทำอะไรก็ได้มีอิสระกับตัวเอง ไม่สนไม่แคร์อะไรว่าการที่คุณจะทำอะไรก็ตามในก่อนหน้านี้มันจะทำให้คุณแบบ เอ้ยมันจะมีเงินไหมกับครอบครัวหรือคือไม่ได้คิดวางแผนอะไรด้วยซ้ำทำอะไรก็ได้เลย จะได้ไม่ได้ก็ช่างอะไรแบบเนี้ยคือภาวะของความแบบบางคนนะภาวะเนี่ยอาจจะเป็นภาวะของความเขลาเลยก็ได้คือเป็นคนที่แบบ ไม่สนไม่แคร์อะไรเลยเอาแบบใช้ชีวิตไปวันๆลันลาสบายๆกับการเริ่มต้นขอแค่ว่ามีความสุขนะไม่ได้สนอะไรอย่างอื่นไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดมากนะเอาเป็นอะไรมาก็ช่างเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยอย่างเงี้ยเลยเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเกี่ยวกับความรักก็ยังหมายถึงว่า พลังงานของเขาหรือเธออาจจะเป็นตัวตนของคุณเองอาจจะแอบทำอะไรที่เกี่ยวกับเขาแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ลันลาชิลสบายๆกับชีวิตของเขาอะนะคะโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นภาวะของการที่คุณแอบชอบเขาก็ได้นะคะ อาจจะไปเจอกันเข้าบางคนก็อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะแต่ทำตัวเหมือนเด็กๆอะไรแบบเนี้ยนะคะบางคนอาจจะชอบเสี่ยงเพราะว่านี่อาจจะเรียกว่าเสี่ยงด้วยก็ได้สำหรับ7ดาบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแอบทำขโมยทำหรือทำอะไรเสี่ยงๆหรืองานล้นมือนะพลังงานเนี้ยนะคะแล้วนี่ก็เหมือนกันชอบทำอะไรเสี่ยงๆบางทีอาจจะแบบเจอกันแล้วเห็นกันชอบกันอะไรแบบเนี้ยนะคะกำลังจะเริ่มวางแผนเพื่ออนาคตและอะไรแบบเนี้ยนะคะเหนื่อยก็ยอมนะคะจริงๆไม่ได้จะเน้นเรื่องของความรักแต่ไพ่มันความรักมันเป็นแบบเนี้ยนะคะการเริ่มต้นของคุณมันดันเป็นความรักนะนะคะ นั่นแหละนะคะ ช่อง The Lover Tarot นะคะนางฟ้าที่ The Lover Tarot อันนั้นจะเป็นแบบความรักล้วนๆนะคะเพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ อัศวินดาบนะคะพลังงานของการนักรบนักสู้อยากได้อะไรคุณต้องออกไปฟันฝ่าให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณจะต้องออกแรงเยอะหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะแต่ต้องสู้แล้วต้องออกแรงเยอะกว่าเดิมอีกเยอะเลยเพราะว่าก็เล็งกับเดอะซันนั่นมันหมายถึงว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะ มีพละกำลังถูกเสริมกำลังให้คุณฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคผ่านไปได้ด้วยดีนะคะจริงๆถ้าเกิดไม่ได้เล็งกับ The Sun ถ้าเล็งกับอะไรที่แย่เช่น10คทา10ดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นภาวะของแย่ๆแต่เนี่ยคือยังโอเคอยู่นะคะ ภาวะนี้ ออกแรงและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่พลังงานของคุณเนี่ยจะ drop ลงนี่แหละเพราะคาถาภพเรือนมรณะนะคะเพื่อนๆพลังงานของ Eight of Cups นะคะพลังงานของการเข้าสังคมของคุณเห็นไหมพลังงานเนี้ยนะคะอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองนี่แหละเนี่ย The Fool กับ Page of Cups เนี่ยคล้ายๆกันที่ว่าชอบเข้าสังคมชอบสนุกสนานชอบเบิกบาน ทำตัวเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เติบโตอะไรแบบนั้นแต่ว่าการเข้าสังคมของคุณนะเป็นผลประโยชน์นะแล้วคุณจะ active มากด้วยนะทีเนี้ยบางทีถ้าคุณเป็นคนโสดจริงๆอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำเพื่อคนรักหรืออะไรเลยแหละแต่ว่าอยากได้เงินอะไรแบบเนี้ยแต่มันกลับกลายเป็นพอคุณทำแล้วได้ดีเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คุณจะสร้างฐานะพอเริ่มที่จะ เรียนจบมีงานทำมีฐานะดีก็เริ่มจะมีความรักเข้ามาแหละเนี่ยนั่นแหละนะคะประมาณนั้น แล้วความรุ่งเรืองของคุณนะคุณสดใสไว้นั่นแหละดีแล้วนะคะ การเข้าสังคมของคุณจะทำให้คุณได้ซึ่งผลประโยชน์หรือว่าภาวะภพเรือนสุภะความรุ่งเรืองน่ะมันคุณต้องเข้าสังคมคุณอยู่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆไม่ได้นะคะคุณต้องเข้าหาสังคมนะคะ คุณถึงจะรุ่งเรือง The Moon ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการงานหรืออาจจะเป็นภาวะของความเพ้อฝันหรือแรงบันดาลใจหรือจินตนาการหรืออาจจะเป็นภาวะของความ อ่อนละมุนอ่อนโยนภาวะของการคิดถึงคนหนึ่งหาก็ได้คิดถึงงานเก่าคิดถึงคนรักคิดถึงอะไรก็ได้เนี่ยคนรักก็ได้นะคะกับการเริ่มต้นเนี่ยอาจจะหมายถึงพลังงานเนี่ยแรงผลักดันในการทำงานของคุณคิดถึงคนรักคิดถึงความรักแล้วก็เอาความรักนี่แหละมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการสู้เรื่องของการจุดเริ่มต้นของการหาเงินของคุณเนี่ยนะคะ ได้พลังมาจากความรักนี่แหละนะคะพลังงานแห่ง เหลือเฟือนะเรื่องของความรักนะคะไม่กินข้าวก็ไม่หิวนะนะคะเพื่อนๆทำงานอุ้ยนะคะพอได้คุยกับหนุ่มๆหน่อยสาวๆหน่อยเอาแหละนะคะ <laughs> นั่นแหละนะคะ วัยทีน <laughs> วัยอะไรดีล่ะนะคะ วัยแบบ รักแห่งโลกสีชมพูชมพูนั่นนะคะพลังงานนี้โอ้ การได้รับข่าวสารเกี่ยวกับทางไกลหรือว่าอาจมีเกณฑ์การได้เดินทางทางไกลร่วมด้วยเกี่ยวกับอาชีพเสริมอาชีพหลักถ้าเกิดคุณทำงานอาจจะมีความวิตกกังวลบ้างแต่ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะมันจะเป็นไปในทางที่ดีเพราะเขาเล็งกับหนึ่งเหรียญใหญ่ยักษ์นะมันเป็นจุดเริ่มต้นของคุณเลยบางคนอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าอาจจะทำงานใหม่ได้งานใหม่เลยก็ได้อาจมีเกณฑ์การเดินทางได้รับข่าวสารเกี่ยวกับงานแล้วก็ไปดูงานอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะเพราะแปดคทาคือการได้รับข่าวสารกันหรือว่าการเดินทางไกลนะคะมีโอกาสได้เดินทางไกลก็ได้ นะคะหรือการสื่อสาร เพราะว่าภพเรือนสาธะที่ดาวพระเกตุทับก็คือภพเรือนการสื่อสารการติดต่ออะไรแบบนี้ร่วมด้วยการเดินทาง ร่วมด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ว่านี้เดินทางไกล ถ้าเป็นแบบดาวเกตุทับภพเรือนสาธะนั้นหมายถึงการเดินทางใกล้ๆหรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างร่วมด้วยนะคะ อาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะ ได้ภาวะเรื่องของผลประโยชน์อาชีพเสริมหรือได้โชคมาจากทางไกลก็ได้หรือว่าโชคอาจจะมาจากคนรักคู่ครองก็ได้ลิงกับ The Lover หรือคุณจะถูกรักถูกเมตตากรุณาอาชีพเสริมของคุณอาจจะเป็นไปในทางที่ดี ดีไม่แพ้กันกับ อาชีพหลักเลยก็ได้ถ้าใครมีหลายอาชีพนะคะเพื่อนๆ Page of Swords นะคะ เด็กน้อยถือดาบ Page of Swords นี่คือเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้และอดทนเข้าไว้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหากถ้าคุณเรียนรู้เท่า เนี่ยบางทีอาจจะหมายถึงเหนื่อยหน่อยนะเนี่ยไม่เหนื่อยหน่อยนะหรอกเหนื่อยมากเลยแหละเพราะว่าเล็งกับ10คทา คุณจะต้องใช้ภาวะของความ อดทน อดทนความเพียรพยายามเข้ามาอย่างหนักนะคะเพื่อนๆเพราะอันนี้เห็นไหมคะการที่คุณอยากได้อะไรคุณต้องออกไปสู้รบปรบมือต้องใช้พละกำลังเยอะกว่าเดิมอีกเท่าตัวเพราะว่า ไพ่ใบนี้การต่อสู้ถ้าไพ่ใบนี้ทับภพเรือนที่ดีหมายถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแต่เนี่ยเขาทับภพเรือนมรณะซึ่งคุณจะอ่อนแรงแล้วหากถ้าคุณรู้เท่าทันชะตาชีวิตคุณจะถูกเสริมกำลังโดยที่หนึ่งให้คนอื่นช่วยแต่เนี่ยคือหมายความว่าคุณเองอาจจะไม่มีใครช่วยแล้วคุณต้องทำเองถ้าคุณต้องทำเองคุณต้องแบ่งว่าอะไรที่มันได้เยอะได้ผลประโยชน์เยอะคุณค่อยทำถ้าเป็นเกี่ยวกับการงานหรือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบแบกรับผิดชอบ แบกรับภาระเรื่องของผลประโยชน์แต่ว่าจริงๆเรื่องของการเงินของคุณนะถ้าเป็นเดอะซันทับก็ไม่ได้จะเดือดร้อนเรื่องของการเงินเท่าไหร่นักแถมว่าการทำงานก็จะดึงดูดเรื่องของการเงินเข้ามาร่วมด้วย แต่แน่ๆว่าพลังงานของ Page of Swords คุณจะต้องอดทนแล้วคุณจะฟันฝ่าไปได้ทุกอย่างแน่นอนอดทนเยอะเลยแหละนะคะเพื่อนๆแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้มาดูด้วยไพ่ ธรรมชาติกันนะคะ โอ้นะคะพระเสาร์ช่วงนี้เวลานี้ก็พระเสาร์ย้ายโยกด้วยที่ก็ทำในช่องนางฟ้าที่พยากรณ์อยู่ทำช่องนั้นกระโดดมาช่องนี้ช่องนี้กระโดดช่องโน้นจะสามช่องวนเวียนอย่างนี้แหละนะคะไพ่พระเสาร์ทับภพเรือนมีนซึ่งมีนน่ะเป็นภพเรือนราพะของคุณนั่นเองนะคะโชคลาภแต่ว่าอาจจะมีความวิตกกังวลบ้างแต่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้น่ะขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณว่าคุณจะอดทนได้สักแค่ไหนบางคนก็อดทนบางคนก็ได้มาก้อนใหญ่ได้มาปุ๊บได้บางคนอาจได้ช้าได้ช้าก็ใช้ช้าหมดช้าไม่เป็นไรใครได้ก่อนก็ใช้หมดไปก่อนไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนี่แหละนะคะเพื่อนถ้าใครรู้ใจพระเสาร์ก็ต้องอดทนและจะฟันฝ่ากับทุกอย่างทุกอุปสรรคไปได้ดี อดทนกับการรอคอยอดทนกับความสภาวะของรู้สึกความอารมณ์ร่วมด้วยมรณะพลัดพรากสูญเสียดูแลสุขภาพให้ดีนะคะอาจจะเป็นใครสักคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามทีหรืออาจจะเป็นคุณเองดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ โรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ยิ่งโรคระบาดอยู่นะคะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ โอ้พบเรือนใครที่มีคดีความมาลากยาวมาก่อนหน้านี้ศาลอาจมีเกณฑ์การนัดขึ้นลงขึ้นศาลในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะร้อนอกร้อนใจกับคดีความครั้งเก่าอาจจะเดินทางไปกับเรื่องนี้ร่วมด้วยก็ได้หรือว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งจะเป็นกำลังจะเกิดขึ้นถ้ารู้เช่นนี้แล้วก็อย่าใช้อารมณ์อย่างเหนือเหตุผลนะคะอาจมีเรื่องมีราวได้เช่นเดียวกัน ปีเถาะนะคะระเมียดระไมกิริยามารยาทระเบียบเรียบร้อยค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบสำหรับปีเถาะนะคะ วันจันทร์นะคะพระจันทร์ขึ้นมาความนุ่มนวลความอ่อนโยนสภาวะอารมณ์ความคิดความฝันนะคะ พระจันทร์คุณอาจจะเกิดวันจันทร์หรือคนรักคู่ครองหรือคนที่เกี่ยวเนื่องกับคุณอาจจะเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่าจะต้องบางทีความร้อนอกร้อนใจเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวกับคดีความหรือการขึ้นลงขึ้นศาลยังหมายถึงว่า อาจจะเจอใครคนในครอบครัวหรือใครก็ได้ที่ป่วยไข้ไม่สบายกระทันหันอาจจะเป็นทุกข์ใจเรื่องนี้ก็ได้ดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันให้ดีนะคะเพื่อนๆ พระพรหมยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งคุณเรียนรู้จากการให้อภัยถ้ามีปัญหาหรือว่าขึ้นลงขึ้นศาลถ้าคุณเรียนรู้จากการให้คุณจะยิ่งอยู่เหนือผู้ที่ถูกรับนั่นเองนะคะการครองตนที่พรหมวิหารสี่จะทำให้คุณแก้ไขกับสถานการณ์ด้วยความเมตตากรุณานะคะบางทีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดคุณอาจจะต้องอุเบกขาแล้วปล่อยวางให้มันเป็นไปตามวาระสิ่งที่มันจะเป็นไปตามวาระของกรรมของแต่ละคนแต่ละการกระทำของแต่ละคนเขาไปนะคะเพื่อนๆ ในสิ่งอื่นใดแล้วบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง จะเหมือนบอกว่าเราใจร้ายก็ไม่ได้ใจร้ายหรอกนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเราก็ คนเรามันไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างเราต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากการกระทำของทุกคนที่เราทำหรือว่าเขาเหล่านั้นทำเอาไว้ทุกคนนั่นแหละนะคะเพื่อนๆเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราอยากจะไปช่วยหรือเราจะไปแก้ไขหรือว่าเราโดนซะเองเนี่ยนั่นแหละเราเองบางทียังต้องอุเบกขาเลยนะมันกับเรื่องบางเรื่องอะนะคะก็ต้องอุเบกขาแล้วปล่อยไปแบบนั้นแหละเฉยๆแบบนั้นไม่ต้องไปหาเรื่องหาราวกันต่ออะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อด้วยไพ่สำรับสุดท้ายกัน แต่พระพรหมเนี่ยเป็นผู้ที่ให้เป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่ให้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งอยู่เหนือผู้รับนั่นแหละนะคะสองสำรับสุดท้ายอยู่ในนี้นะคะปีนักษัตริย์กับราศีถ้าปีนักษัตริย์ยังหมายถึงคุณร่วมด้วยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับทุกคนก็ได้ ปีกุลค่ะปีนักษัตริย์กุลเด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย ปีมะแม่เด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย ปีมะเมียเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย ราศีตุลภพเรือนตุลเป็นภพเรือนอุปสรรคนะคะ เป็นภพเรือน อุปสรรคอริ ศัตรูหมู่มารหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ราศีธนูเป็นภพเรือนมรณะนะคะ ปีจอนะคะปีจอโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยปีนักษัตริย์ยังหมายถึงคนที่จะเกี่ยวเนื่องกับคุณทั้งหมด ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ปีนักษัตริย์มีปีเถาะ เอาวันก่อนนะคะ วันมีวันจันทร์มีวันเสาร์ส่วนราศีมีราศีธนูราศีตุลปีนักษัตริย์มีปีเถาะ ปีกุลปีมะ แม่ปีมะเมียปีจอนะคะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับ ภาวะนี้คุณจะก้าวข้ามผ่านทุกๆศัตรูทุกอุปสรรคไปได้ทุกเรื่องราวสิ่งที่คุณจะได้งานหลักงานเสริมนะคะ งานรักก็ดีงานเสริมอาจจะมาจากทางไกลแน่นอนว่าเรื่องดีๆที่คุณจะได้ก็คือการเงินที่มาจากคนในครอบครัวก็ดีมาจากเพื่อนพ้องหรือสังคมก็ตามแต่ขอแค่ว่าคุณเรียนรู้กับการที่อยู่ให้เป็นเวลาเข้าสังคมคุณต้องออกแรงในการต่อสู้หรือออกแรงในการ present งานหรือว่าการแสดงเรื่องของ การทำมาหากินของคุณเนี่ยนะคะ ให้กับบุคคลทีนี้บางคนที่บอกไว้ว่าไพ่ภพเรือนนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ที่ลืมทักไป ว่า ไพ่ภพเรือนคนคอขาดนะคะแล้วตัวโน้ตัวตนของคุณเองถ้าคุณไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการมีคดีความร่วมด้วยฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็น ไม่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเรื่องของการเงินของคุณดีอะนะคะบอกเลยว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้เรื่องของความรักบางทีอาจจะ ชิลสบายเด่นเรื่องของการเงินกับความรักการงานก็ดีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเนี่ยแต่อาจจะแบบทำเพื่อใครสักคนนึงนะมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าจะเป็นไปแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูในช่อง นางฟ้าทิพย์ The Lover Tarot อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะเรื่องของความรักล้วนๆถ้าใครจะเน้นเรื่องของความรักนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆชาวพฤษภนะคะที่น่ารักทุกคนหรือชาวลัคนาราศีพฤษภที่น่ารักทุกคน สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปที่ชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะนี่นะคะจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยของคุณมันเริ่มต้นแล้วการเงินของคุณกำลังจะงอกและสดใสนะคะจึงน้อมรับเอาไปแล้วเริ่มต้นกับความรักที่ดีด้วย พลังงานถามว่าดีไหมก็ดีนะคะเพื่อนๆแต่ว่าอย่าไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงจะหาความเดือดร้อนให้กับตนนะคะอย่าไปทำนะคะนี่นะคะมันได้ไม่คุ้มเสียโอเควันนี้ไปก่อนละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนเลิฟๆนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ